ผมจะมาลงคลิปฟรีฟายกันนะผมจะมาลงคลิปฟรีฟาย ที่ผมขอ แล้วก็ผมมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอโชคดี โชคดีไปเลย แล้วก็มา2 อาทิตย์แล้ว ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว เฮ้ย ฮะ อะไรนะ
I was born for explosives!
มันเป็นได้ยังไง เออ อะไรนะ เนี่ย ซูเปอร์
I was born for explosives!
ตอนนี้ก็ประมาณตี หรืออะไรไม่รู้ไม่กี่ ตี 7:41ยังเย็นอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย คนเราจะมาเล่นทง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 ซาอูร จ้า
Help me!
มันจะเอาชื่อคนเดียวได้ไง
First blood. Double kill.
มันจะดีอยู่บางอย่าง
Head there.
กูมีอายุ
Triple kill.
Help me!
Triple.
เอ้ย
Head there.
มองตัวเองโคตรสวย
สวัสดีเพื่อน
ผมมาคือ ทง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  ผมจะมาล่าคิวไอเทม สะดุดตาไก่ปอกกระโจกติ๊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 ก
Head there.
คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับ เพราะว่า คลิปผมอ่ะยูทูบผมมันลงได้แค่19 นาที มันลง20 นาทีขึ้นไม่ได้19 นาทีขึ้นไม่ได้ให้แค่10เกม19 นาทีอ่ะ ยูทูบผมลงได้แค่นั้น แม่มึงบอก เฮ้ย โอ้ยแม่งมากันไม่บอกกันเลยเนาะ
Help me!
มา
First blood.
คน
Head there. Double kill.
เออตั้งนานไม่ เฮ้ยทุกคนมันแอบได้ไงวะ แล้วซ่อนแอบกันปะนี่ เอ้ย
Head to the safe zone.
ได้พร้อมจังเลย เออ ไม่มีที่เก็บ เฮ้ยเกมสมจริงหน่อย เฮ้ยมันเก็บตรงไหนวะ นี่มือเก้าของมันมัด
Help me!
First blood.
ไหวมันทำอยู่ตรงนั้น โอ้ ตายจุงจุงจุง ตาย พี่ ตอนนี้ โอ้ยหัวแต
Triple kill.
ก หัวแตก บีซีกับทาง หมวกใหม่ ไม่เคยเห็น ปืนนี่ดีสุด ในอันดับลูกสอง ยิงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก หนึ่งกระสุน กระเด็น คุณยิงโดนกำแพงมันอาจจะโดนเพื่อนคุณด้วย
Help me!
ไอ้ยามอยู่ไหนวะ
Double kill.
เฮ้ย เรื่องมันอยู่ไหนมันยิงผมจะ เฮ้ย
Help me!
ไอ้กวยเอ้ย
Restore EP for everybody!
มาดิ ป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวโดนหัวแตก
Good job. Help me!
ไปซ่อนกระเป๋าวะไอ้เหี้ย
Go, go, go! Good job. Skill on cooldown.
First blood.
ขอให้ผมไม่ช่วย เฮ้ยเพื่อน เพื่อน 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 หาแม่มึง ไม่รู้รู้อะไรแต่ที่รู้
Double kill.
เลือดกูยังไม่ถึงครึ่งเลย สวัสดีครับ
Triple kill.
โอ้ย เดี๋ยว แม่งเลย ก็เลยพ่อง
Restoring EP for everybody. Need equipment.
ไปเพื่อนเราสายไปแล้ว
Resources here.
I want it, thanks.
ก็เราสายไปอยู่แล้วเพื่อน ขอตังค์มาเลยตังค์กูเลยเก็บปะนะ ขออนุญาตของคน FC ที่จะ มาขอเป็นเพื่อน ขอตัวได้ครับผมจะเฟซของแม่ ผมใส่สมองไม่เป็น ถูกต้อง รอคิดใหม่เดี๋ยวผมตั้งเลย
Help me!
เอออยู่ไหน
First blood.
อยู่ข้างหน้าของผมนี่เอง โซ่
Double kill.
เฮีย อะไรวะ ก็ตายเลยกันตรง สงสัยมันน่าจะมีเกมตุ้งตุ้งตุ้งแน่เลย EP 1เคย ผม ที่เลย กันนี่ จำได้นะ เฮ้ยเพื่อนผมอย่าเพิ่งเดิน มารับมารับ เกมดีเพื่อน ต้องมีเกมตุงๆดิ ทำไมไม่มีเกมตุงๆวะ เอา เกม อะไรของมึงเนี่ย มันต้องแบบนี้ ขออยู่ในเกมเลยกันแต่ที่อยู่ในเกมตัดมา จ้ะ เฮ้ย1 ชั่วโมงผ่านไป ไวเหมือนแต่ที นี่ ได้ จาก เอ้ย ไอ้ชาติ ว่าเท่าเลย เอ้ย ใครจะหนีต้องหน่อย ครับ สวัสดีเพื่อน ก็มันทำไงวะ เฮ้ย กูตายตลอดเลย เพื่อนช่วยด้วย อะไร
Help me!
อะไรคือเด็ก อะไร นี่ ไป หาแมงบอ เฮ้ย เอ้ย ไปก็ได้ช่วยกูด้วยกูจะตาย มึงตามกูมาทำไม ไปจ้า ไม่อยู่หน้ากูเลย นั่นไงกูว่า เอ้ย เกมมันจบเร็วไปไหม ไอ้คุย ตามกูไม่ทันดีไอ้คุย เอ้ยมันจะได้ใครวะ ลาก่อน